สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาเที่ยวนะคะ ดูทางนี้ค่ะแม่น้ำมีแม่น้ำด้วย มีแม่น้ำทางนี้ก็มีแม่น้ำ นี่ตาโฟเมียวะ เจ้านะ
ภูมิประเทศของประเทศสวีเดนจะเต็มไปด้วยภูเขาแม่น้ำลำธารป่า แต่ที่เยอะที่สุดก็คือป่าไม้ บนป่าไม้ก็คือจะบนแบบตามเทือกเขา แล้วใต้ภูเขามี ถ้ำมีห้องใต้ดินมี อะไรหลายๆอย่าง ที่สมัย เก่าแก่ดั้งเดิม เขาได้ ทำเอาไว้หรือว่าเป็น ทุกวันนี้เป็นพิพิธภัณฑ์เพื่อให้ลูกหลานได้เข้าไปดูให้ นักท่องเที่ยวเข้าไปเยี่ยมชมว่า บนภูเขาหรือว่าใต้ลงไปใต้ภูเขานั้น มันมีห้องลึกลับ มันมีอะไรที่ ซับซ้อนซ่อนเงื่อน หรือว่ามีอะไรที่แบบพิเศษพิเศษอะไรไหม แล้วเขาทำกันยังไงแบบไหนอะไรอย่างไร วันนี้จะพาไปดู ห้องใต้ดิน หรือว่าห้องลับ หรือว่าเป็นที่กบดานเป็นที่ สมัย ดั้งเดิมเก่าแก่เป็นฐานทัพหรือว่าเป็น ที่เขาเรียกอะไรอ่ะ เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นฐานทัพหรือเป็นอะไรสักอย่างนี่แหละ ประมาณเนี้ย วันนี้พาไปดูข้างล่างใต้ภูเขา มีอุโมงค์มีถ้ำมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่แบบ บางทีเราไม่รู้ เลยด้วยซ้ำว่าบนภูเขานั้นนะมันมีแต่ป่าไม้ไหมแล้วข้างล่างมันมีอะไรหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ เป็นห้องลับของทหาร สมัยเก่า ปัจจุบันนี้ไม่ได้ใช้เพราะไม่มีสงคราม แต่อนาคตไม่รู้ <laughs> พาเด็กๆไปเที่ยวช่วงปิดเทอม ไปชมบรรยากาศไปพร้อมๆกัน